บริษัทนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดจัดกิจกรรมการทดลองขับนิสสันอัลเมร่าใหม่ บนเส้นทางภูเก็ตพังงา เลียบชายฝั่งทะเลอันดามัน รวมระยะทางกว่า สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ให้ได้ร่วมพิสูจน์ถึงสมรรถนะของเครื่องยนต์เทอร์โบ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรใหม่ ไปเปลี่ยนทุกสิ่งที่เคยเชื่อกันเลยค่ะ เริ่มต้นออกสตาร์ทกันที่ตัวเมืองภูเก็ต ภายใต้กิจกรรมทดสอบที่ออกแบบมาเพื่อแสดงสมรรถนะที่โดดเด่นของนิสสันอัลเมร่าใหม่ทั้งการขับขี่ในเมืองและการขับขี่ทางไกล โดยได้ทดลองใช้เทคโนโลยีความปลอดภัย และเทคโนโลยีอัจฉริยะอื่นๆ จาก Nissan Intelligent Mobility อาทิเทคโนโลยีสัญญาณเตือนเมื่อเสี่ยงต่อการชนรถยนต์ด้านหน้า ขณะขับขี่อัจฉริยะ เทคโนโลยีช่วยเบรกฉุกเฉินอัจฉริยะ เทคโนโลยีเตือนจุดอับสายตา เทคโนโลยีตรวจจับวัตถุด้านหลังรถขณะถอย เทคโนโลยีกล้องอัจฉริยะมองภาพรอบทิศทาง เทคโนโลยีตรวจจับและส่งสัญญาณเตือนวัตถุและบุคคลที่เคลื่อนไหวจากกล้องรอบคัน นิสสันอัลเมร่าใหม่ โดดเด่นเหนือใครด้วยดีไซน์ใหม่ ลงตัวทุกรายละเอียดตามแนวคิดการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์ให้ความรู้สึกโฉบเฉี่ยว ห้องโดยสารดีไซน์ใหม่ เติมเต็มอารมณ์สปอร์ตทันสมัย ด้วยวัสดุที่มีคุณภาพเหนือกว่ารถในระดับเดียวกัน ให้ทุกเส้นทางมั่นใจ สนุกและเร้าใจกว่าที่เคย นิสสันอัลเมร่าใหม่ พร้อมท้าทายทุกความเชื่อกับรถยนต์ซิตี้คาร์และต้องการมอบเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อความปลอดภัยให้แก่ลูกค้าคนพิเศษทุกคนไปเปลี่ยนทุกสิ่งที่เคยเชื่อกันได้เลยจ้า